จะมีสักกี่คนในวงการตลกไทย ปูได้ชงได้ส่งได้รับมุกได้ตบมุกได้ในตัวเดียวกัน เสียดายครับ ถ้าน้องชายได้ยินก็คงจะ ยิ้มให้กับผมและผมพูดตั้งแต่เขายังไม่ตาย ตั้งแต่เขายังไม่ป่วย เรานั่งกินข้าวอัดรายการเราคุยกันเสมอบอกว่าไอ้เบิร์ดมึงรักษาไว้นะทางตลกแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีถึงมีก็ไม่มากนักในวงการเรา เสียดายครับเสียดายกับเสียใจ พอๆกันแต่สิ่งที่เป็นไปได้ผมอยากจะบอกตลกทุกคนว่าเราต้องใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะ หนึ่งไม่ประมาทอะไรรู้ไหมไม่ประมาทในการใช้ชีวิตและไม่ประมาทในการที่จะประพฤติตน รู้จักกาละเทศะ รู้จักสัมมาคารวะเหมือนกับที่โรเบิร์ตเขาเป็น ตัวไป จากโลกนี้ไปแล้วแต่ความดีของเขายังอยู่ในความรู้สึกของพวกเราตลกรุ่นพี่รุ่นครูบาอาจารย์ทุกคน ฝากบอกตลกทุกคนถ้าได้ยินนะครับ ทำตัวให้เหมือนโรเบิร์ตนะฮะนิสัยใจคอสิ่งที่ ผมชื่นชมที่สุดผมดูกระลอกให้สัมภาษณ์รายการหนึ่ง กระลอกก็ไม่มีตังโรเบิร์ตก็ไม่มีตังเขาอยู่ด้วยกัน มีคนคนหนึ่งเดือดร้อน ไปหาโรเบิร์ตโรเบิร์ตก็ไม่มีตังโรเบิร์ตถามกระลอกว่าพอจะหมุนได้สัก500ไหม กระลอกบอกก็พอมีอยู่บ้างเฮ้ยขอแบ่งสัก500กระลอกนึกว่าโรเบิร์ตจะเอาไปใช้อะไร แท้เปล่าครับเอาไปให้กับตลกอีกคนที่ไม่มี แค่นี้แหละครับ แค่นี้ผมมีความรู้สึกว่า ผมเสียดายเขา วันที่โรเบิร์ตเสียชีวิตผมอัดรายการอยู่ที่เวิร์กพอยต์บอลโทรเข้าหาผม โทรแล้วผมก็กดทิ้งแป๊บเดียวบอลโทรมาอีกแล้วผมก็กดทิ้งพอรับไม่ได้โทรมาอีกแล้วผมรู้ทันทีเลย โรเบิร์ตไปแล้วแน่ๆแล้วก็เป็นจริงซะด้วย ทุกท่านครับขอบคุณนะฮะที่ท่านรักและเมตตาพวกเราตลก ตลกทุกคนบางคนก็ ยังลำบากอยู่ แต่ผมกำลังจะคิดอย่างนี้ว่าถ้าท่านลำบากใช้ชีวิตกันให้เป็นนะครับตลกครับ ลูกๆครับและหลานครับลูกศิษย์ครับน้องๆครับพี่ๆครับเราใช้ชีวิตให้เป็นหมายถึงว่าเวลาเราอยู่เราสร้างอะไรไว้ โรเบิร์ตนะฮะ เป็นตัวอย่างที่ดีว่า ทุกวงการ มาไว้อะไรให้กับเขามาส่งเขาขึ้นสวรรค์นั่นหมายถึงตอนมีชีวิตอยู่ เขาทำอะไรไว้บ้าง เสียดายและอะไรครับ ไปดีนะน้องชาย รักเองไว้เบิร์ด โชคดีครับ เชิญนายกสมาคม
ครับก็ในฐานะสมาคมตัวแทนศิลปินตลกประเทศไทยนะครับ ทุกคนคงมีอารมณ์เดียวกันก็คือความเศร้าโศกเสียใจนะครับ ก็ พยายามที่จะบอกกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนว่า เรารัก แล้วก็จะเก็บ โรเบิร์ตสายควัน ไว้ในหัวใจของพี่น้องชาวตลกทั่วไป ขอบคุณครับ
ลูกทะเลครับ เชิญครับ มีอะไรจะ
ถ้าถั่วและตายผมจะจัดให้ใหญ่กว่านี้อีกคอยดู
โอเคไหม
ก็รอวันนั้นครับ ขอบคุณครับรับปากแล้วนะ
กูจะบวชให้ด้วย กูจะบวชแล้วจะให้ท่านมหาสมปองโกนหัวด้วย แต่กูไม่โกนหนวดกูจะบวชให้มึงแบบให้เกียรติมึงเลย ขอให้มึงตายเถอะไอ้ละ
กลับขอบพระคุณมากพี่เป็ดจะทำอะไรให้ผมครับ
ไม่เอาแล้วกูคอยเผามึงอย่างเดียวนะ
ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับที่ เพื่อนจากไปน้องจากไปด้วยความอาลัยทุกๆคน ก็อยากจะบอกกับพี่ๆแล้วก็น้องๆเพื่อน ร่วมอาชีพนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับ ตระหนักไว้นะครับว่าเรื่องราวของสุขภาพเรื่องราวของ ความเป็นอยู่ของครอบครัวนะครับช่วยกันตระหนักให้ดีอย่าหลงระเริงกับในสิ่งที่ มันไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับพยายามรักษาสุขภาพกันไว้ให้มากๆก็แล้วกันครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณศิลปินทุกท่านครับ
ตอนนี้ ให้ฟังความรู้สึกของภรรยาโรเบิร์ตมานะครับบางท่านก็รู้จักบางท่านก็ไม่รู้จักแต่บางท่านก็เห็นตามข่าวคงรู้แล้วว่าคนไหนคือภรรยาโรเบิร์ตเขาอยู่กันมา10 กว่าปีครับอยู่กันมาแบบไม่มีอะไรเลยนะครับเชิญครับน้องแจ๋ว
ก็ ตั้งแต่สวดคืนแรก จนถึงวันนี้เป็นคืนที่6เป็นคืนสุดท้ายก็ต้องขอกล่าวคำเดิมก็คือกราบขอบคุณ ทุกท่านทุกๆกัลยาณมิตรที่หลั่งไหลเข้ามามีน้ำจิตน้ำใจให้กับพี่โรเบิร์ต ขอบคุณเจ้าภาพในวันนี้ขอบคุณในทุกๆน้ำใจของทุกๆท่านค่ะขอบคุณมากค่ะ
น้องยุ้ยน้องใหม่เชิญครับ
ค่ะหนูในนามตัวแทนลูกสาวของพ่อโรเบิร์ตนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันครบรอบ7วันในการสวดพระอภิธรรมศพของพ่อนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาช่วยงานมาร่วมงานนะคะ แล้วก็รักพ่อจนหนูสัมผัสได้จริงๆนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นวันที่ส่งดวงวิญญาณของพ่อ ไปสู่สุคติเป็นวันสุดท้ายจริงๆ ที่ร่างกายของพ่อจะอยู่ให้เราได้เห็นนะคะ แต่หนูเชื่อว่า ความดีของพ่อจะอยู่ในใจของทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รักพ่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะพรุ่งนี้นะคะเป็นวัน อยากให้ทุกคนที่รักพ่อและคิดถึงพ่อนะคะ มาร่วมส่งพ่อเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมจะให้น้องคนนี้ที่เป็น
ตักบริบูรณ์ ตักครับ มายืนกับผม ตรงนี้สนิทเพื่อนเอ๋ยพ่อค่อมพี่นุ้ยครับ พี่กิฟไหวไหมลูกพี่
เชิญครับอาจารย์
พี่นุ้ยเชิญครับพี่ลอก คืนนี้คือสุดท้ายนะครับ มันไม่รู้จะพูดคำไหนว่า ดีใจ ดีใจในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่เบิร์ดเสียชีวิตไป ดีใจกับภาพที่ผมเห็น ผมไม่คิดไม่ฝันว่าทุกท่าน จะให้ความรักความเมตตากับตลกไทยอย่างพวกเรา ถึงขนาดนี้ นะครับ เราดูแลกันจากวันแรกจนถึงวันนี้ ไม่ต้องบอกว่าเราดูแลกันขนาดไหน นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวผมไม่สามารถขับเคลื่อนได้ ผมมี ลุงลุงอาอาเพื่อนพี่ ทุกคนนะครับที่เป็นแรงและกำลังใจที่ดีครับ ตั้งแต่วันพี่โรเบิร์ตป่วย นี่ครับคือกำลังใจคือยาที่ดี นะครับ สิ่งที่ดีที่มอบให้กับพวกเรา นะครับ
ครับ ก็7 วันที่ผ่านมาทุกๆวันเลยนะฮะ แขกก็มาร่วมงานกันเยอะจริงๆดีใจแทนพี่โรเบิร์ตจริงๆนะฮะ ประทับใจจริงๆครับ10 นิ้วฮะขอกราบขอบพระคุณจากใจครับขอบพระคุณครับ
พ่อ สักหน่อยพ่อ
ขอบคุณมากครับ
พี่นุ้ยจ๋าพี่นุ้ย
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับท่านที่อยู่ในวันนี้นะครับแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ท่านที่มาก่อนหน้านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับด้วยจิตใจ ที่ ไม่รู้จะพูด ขอบคุณยังไงฮะกับ ความที่ท่านได้รักพี่โรเบิร์ตนะครับ มากมายขนาดนี้จริงๆนะครับที่เหมือนกับพวกเรารักพี่ชายคนนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เมตตาตลกคาเฟ่อย่างพวกเราขอบคุณครับ